เดี๋ยวนะ โอ้แม่งเสาไฟ
จอดตำนะ ตำมาคือ
ขาดเลยวะ ฮะ ขี่รถทั้งมือ ใส่คนวะ
มันเป็นหยังล่ะ โอ้
อ๋อเสื้อสีน้ำเงินนั่นบ่
มัน
อ๋อ
ผมว่าผมว่าอยู่นั่งอย่างได้ยิน้เสียงยางแตกทำรถโอ้ยอย่าง
โอ นี่เสาไฟขาดเลยวะ เบ้าเฮาหลบจากนี้มั้ย รถหลายวะ เสาไฟหลุดเลย คนคนคนขับแกบ่เป็นหยังก็ดีอยู่เนาะ คนขับไม่เป็นไร นี่บ่จะคนขับคนนี้แหล้วเนาะนี่อีกผู้หนึ่งบ่
ผู้อ้วนๆ
คือฟังหุ่นวะ
ย่างบัง
ยางระเบิดแล้วมาตำเสาไฟนี่
เสาไฟของเรา ลูกนั่นแบบนี้
อืม อุ๊ยอุ๊ย อืม มาแต่ทางหุ่นแล้วเนาะ
แม่
อยู่ใกล้ๆได้ยินแต่เสียงระเบิดครับ คนขับบ่เป็นหยังครับปลอดภัยดีโอ้คนขับครับ <coughs> พุ่น คนนี้ครับ คนปลอดภัยก็ดีแล้วครับผม พูดนะ เป็นรีโวตู้ทึบนะครับ รีโวตู้ทึบ แป๊บเดียวนะครับได้ยินเสียงเมื่อกี้เองก็ใส่รถใส่ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ <coughs> อันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ อู้จะเบิ่งแต่แหนบหลังหลุดเลยน่ะ เห็นบ่
โซ่
เทิงแหนบแล้วแหนบเห็นบ่แหนบกองอยู่กับฟุตบาทนั่น
แหนบก็หลุด เออ แหนบมันต่ำ มันต่ำตัวนั้น
แม่น
มันต่ำกับขอบฟุตบาท
เห็นบ่เห็นแต่รูสะดือโผล่เลยข้างล่างมันสิอีกอีกข้างนึงมันเป็นเป็นเหล็กแผ่นปิดจับขาโช้คนะนี่แหนบกองอยู่น่ะแม่งทั้งแสลกทั้งหยังหลุดออกเบิดเลยเนาะรถหนักพร้อมเด้นี่เนาะแบบนี้
รถ ส่งของตู้ทึบเลย
เออ
ตู้คือกันกับรถคันนี้มานำกันว่าคันนี้
รถทีมงานเขาเจ้ามั้งใส่เสื้อคือกันเนาะแต่ว่าคนขับก็โอ้นั่งอยู่นั่นน่าจะบ่เป็นหยังหลายดอกติอันตรายแรงว่ะก็สิบ่ท่ารถวินพู้นมายกรึจะเอารถเครนนี่บ่ยกบ่แม่นนะเนาะประกันต้องเอาใส่รถรถสไลด์เนาะ
มานำกันตอนนี้แบกของมาเอเล่
ทัวร์รถทัวร์
เป็นล้อหน้าเงิงเทอเร่อ
หนองบัวลำภูนี่รถทีมงานเขาเจ้านี่แหละนี่โอ้เอ้าคนปูนมาหยังวะ <coughs> อ้าวโอเคผมก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับก็ <coughs> เหตุการณ์ครั้งนี้ก็คนขับก็บ่น่าจะเจ็บนิดหน่อยนะครับอืมอ่ะรอติดตามคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ